บทที่ 7538 ในขณะที่มัตสึชิตะเฮคิจิกำลังแหกปากร้องเพลงตามเสียงเพลงต้นฉบับด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าประหนึ่งหมาฉี่รถสังกะสีเก่า เขาก็ต้องชะงักกระทันหันเมื่อสังเกตเห็นเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นข้างกาย ยังไม่ทันที่เขาจะได้สติกลับคืนมาร่างทั้งร่างก็ถูกสะกดจนขยับเขยื้อนไม่ได้เสียแล้ว เขาทำได้เพียงมองดูเย่เฉินด้วยความหวาดกลัวสุดขีดแววตาเต็มไปด้วยความลนลานสับสน เย่เฉินไม่แน่ใจว่าคนผู้นี้พูดภาษาจีนได้หรือไม่แต่เมื่อพิจารณาว่าชาวญี่ปุ่นที่ทำงานบนเรือวิจัยระดับนี้อย่างน้อยต้องจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยก็น่าจะพอฟังภาษาอังกฤษออกบ้างเขาจึงเตรียมที่จะลงมือสะกดจิตด้วยจิตตานุภาพทันทีเพื่อจะถามข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษแต่ทันทีที่เขาส่งสัมผัสเข้าไปในห้วงสำนึกของอีกฝ่ายเย่เฉินก็ต้องตกตะลึงอย่างหนักเมื่อพบว่าภายในห้วงสำนึกของคนผู้นี้มีร่องรอยของการสะกดจิตทิ้งไว้ก่อนแล้ว ผู้บำเพ็ญเพียร เย่เฉินระวังตัวขึ้นมาในระดับสูงสุดทันที ในทวีปแอนตาร์กติกาอันหนาวเหน็บนี้นอกจากตัวเขาแล้วยังมีผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นอยู่อีกงั้นหรือ ถ้าอย่างนั้น คนผู้นี้จะต้องเป็นหนึ่งในสามอาวุโสที่เดินทางมาถึงอุซเวยาแล้วหายตัวไปจากระบบเครือข่ายภาคพื้นดินของเขาอย่างแน่นอน เมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่เย่เฉินเริ่มออกเดินทางมายังแอนตาร์กติการะบบสายลับของเขาตรวจพบว่า1ใน3อาวุโสได้เดินทางมาถึงเมืองอุซเวยาแล้วในตอนนั้นเย่เฉินยังแอบกังวลว่าคนผู้นั้นกำลังสะกดรอยตามเขาอยู่หรือไม่แต่หลังจากนั้นข่าวคราวของคนคนนั้นก็เงียบหายไปเลย เขาไม่รู้เลยว่าเพื่อที่จะเดินทางมายังแอนตาร์กติกาอูปัวหลินไม่ได้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะใดๆอีกเลยแต่ใช้วิธีโดยสารเรือประมงเพื่อไปดักรอในเส้นทางเดินเรือแล้วแอบลอบขึ้นเรือวิจัยญี่ปุ่นลำนี้มาแทน และในตอนนี้เมื่อเย่เฉินเห็นลูกเรือญี่ปุ่นถูกสะกดจิตเขาก็เดาได้ทันทีว่าช่องทางที่อาวุโสผู้นั้นใช้เดินทางมายังแอนตาร์กติกาก็คือเรือวิจัยลำที่เขาเหยียบอยู่นี่เอง ในเมื่อเรือวิจัยมาเกยตื้นอยู่ที่นี่นั่นพิสูจน์ได้ว่าฝ่ายตรงข้ามมาถึงแอนตาร์กติกานานแล้วและความเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ของทีมวิจัยญี่ปุ่นในช่วงนี้ก็คงอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาแทบทั้งหมด วินาทีนี้หัวใจของเย่เฉินเต็มไปด้วยความกังวล เขาไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่อาวุโสผู้นั้นมาที่แอนตาร์กติกาคืออะไรกันแน่ มาตามหาเขามาตามหาหลินหว่านเอ๋อหรือมีเจตนาอื่นซ่อนอยู่ เขาอยากจะคาดคั้นถามจากชาวญี่ปุ่นตรงหน้าให้ชัดแจ้งแต่พอคิดว่าคนผู้นี้ถูกลงจิตตานุภาพไว้ก่อนแล้วเขาก็อดกังวลไม่ได้ เพราะสิ่งที่เรียกว่าจิตตานุภาพหรือการสะกดจิตด้วยพลังปราณนั้นไม่สามารถคงอยู่พร้อมกันสองอย่างได้ หมายความว่าหากเย่เฉินต้องการให้ชาวญี่ปุ่นคนนี้เชื่อฟังคำสั่งของเขาเขาจำเป็นต้องลบจิตตานุภาพที่อาวุโสผู้นั้นทิ้งไว้เสียก่อน แม้ว่าอูปัวหลินจะมีตบะเหนือกว่าเย่เฉินมาก แต่สำหรับเขาแล้ว พลังปราณคือสิ่งล้ำค่าอย่างยิ่งดังนั้น เวลาที่เขาใช้สะกดจิตมนุษย์ปุถุชนทั่วไป เขาจะใช้พลังเพียงแค่พอเหมาะ พอควรเท่านั้น ไม่ยอมเสียสละพลังมาก เกินความจำเป็น ขอเพียงเย่เฉินใช้พลังเรกิที่เข้มข้นกว่า เขาก็สามารถล้างคำสั่งเดิมทิ้งได้ไม่ยาก ทว่า นั่นคือความเสี่ยงที่มหาศาล หากอาวุโสผู้นั้นกลับมาและมีโอกาสได้พบกับคนคนนี้ เขาอาจจะสังเกตเห็นความผิดปกติได้ทันที ต่อให้เย่เฉินสั่งให้ชาวญี่ปุ่นคนนี้แสดงท่าทางเชื่อฟังเหมือนเดิม แต่ถ้าอีกฝ่ายตรวจสอบห้วงสำนึกอย่างละเอียด เขาจะพบว่าร่องรอยของจิตตานุภาพนั้นเปลี่ยนไปเปรียบเหมือนลายเซ็นที่ทุกคนย่อมจำลายมือของตัวเองได้ คนอื่นอาจจะปลอมแปลงไปหลอกบุคคลที่สามได้ แต่ย่อมหลอกเจ้าของลายมือไม่ได้แน่นอน เย่เฉินเริ่มตระหนักว่าตอนนี้เขาตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หากลงจิตตานุภาพซ้ำก็เสี่ยงจะถูกจับได้ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย เขาก็ต้องฆ่าปิดปากชาวญี่ปุ่นคนนี้เสีย มิเช่นนั้น คนผู้นี้จะกลับไปรายงานอาวุโสนั่นทันทีที่หลุดพ้นจากเขา แต่การฆ่าทิ้ง ก็ยังมีรอยร้าวที่เสี่ยงมากเช่นกัน คนถูกสะกดจิตไม่มีทางฆ่าตัวตายเอง และไม่มีทางหายตัวไปเฉยๆ ถ้าเขาหายไปฝ่ายตรงข้าม ย่อมรู้ทันทีว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซง เป็นไปได้ว่าคนทั้งเรืออาจถูกอาวุโสผู้นั้นสะกดจิตไว้หมดแล้ว ซึ่งนั่นเป็นการการันตีว่าพวกเขาจะไม่มีทางฆ่ากันเอง ดังนั้นไม่ว่าจะฆ่าทิ้ง หรือทำให้หายสาบสูญ ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัวถึงอันตรายทันที หลังจากใคร่ครวญอย่างหนักเย่เฉินตัดสินใจเสี่ยงดวงใช้จิตตานุภาพเพราะอย่างน้อยมันยังมีโอกาสที่จะตบตาและลวงอีกฝ่ายให้หลงเชื่อได้บ้าง บทที่ 7539 นอกจากนี้เย่เฉินยังวิเคราะห์ว่าเรือวิจัยลำนี้ไม่น่าจะเป็นฐานทัพหลักในการค้นหาแอนตาร์กติกาของฝ่ายตรงข้าม บางทีอาวุโสนั่นอาจจะไม่ย้อนกลับมาที่นี่ด้วยตัวเองอีกแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นความเสี่ยงที่จะถูกจับได้ว่ามีการแก้ไขการสะกดจิตก็แทบจะไม่มี เมื่อคิดได้ดังนั้นเย่เฉินจึงตัดสินใจลงมือทันที เขาใช้พลังเรกิที่เข้มข้นกว่าเข้าบทขยี้และลบจิตตานุภาพเดิมของมัตสึชิตะเฮคิจิทิ้งไปแล้วประทับคำสั่งใหม่ของตนลงไปแทน ทันทีที่การสะกดจิตของเขาเห็นผล เย่เฉินก็เริ่มซักถามเป็นภาษาอังกฤษ แกที่เฝ้าอยู่ที่นี่รับคำสั่งมาจากใคร มัตสึชิตะตอบกลับมาในทันที ผมรับคำสั่งมาจากท่านปรมาจารย์กวางฮาน ปรมาจารย์กวางฮาน เย่เฉินขมวดคิ้วด้วยความฉงน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดรูปถ่ายของอาวุโสแห่งองค์กรกอบกู้หมิงที่หายตัวไปในอุซวยาให้ดูแล้วถามว่าดูซะใช่คนนี้ไหม มัตสึชิตะพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ใช่ครับ คือคนนี้แหละท่านคือปรมาจารย์กวางฮาน คำตอบนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายของเย่เฉินนัก เขาจึงถามต่อ ตอนนี้คนคนนี้อยู่ที่ไหน มัตสึชิตะตอบ ตอนนี้ท่านปรมาจารย์น่าจะอยู่ที่วังเหมันครับ วังเหมัน มันอยู่ที่ไหน ตั้งแต่อูปัวหลิน สถาปนาตนเองเป็นปรมาจารย์กว่างฮาน เขาก็มองคนญี่ปุ่นเหล่านี้เป็นเพียงทาสรับใช้เขาจึงสั่งให้คิคุจิ โคเฮประกาศให้ทุกคนทราบเรื่องการเปลี่ยนชื่อสถานีวิจัย และการตั้งสมญานามใหม่ของเขา ดังนั้นมัตสึชิตะจึงจดจำคำสั่งนี้ได้ขึ้นใจ เขารายงานตามจริงว่าวังเหมันก็คือสถานีวิจัยโชวะของญี่ปุ่นในแอนตาร์กติกาครับ เพียงแต่ท่านปรมาจารย์สั่งให้เปลี่ยนชื่อใหม่ เย่เฉินได้ฟังก็ถึงกับรู้สึกขำไม่ออกบอกไม่ถูก อาวุโสผู้นี้ช่างมีจินตนาการเหลือร้าย ถึงขั้นเปลี่ยนชื่อสถานีวิจัยญี่ปุ่น ให้กลายเป็นชื่อแนวย้อนยุคปนลิเกแบบนี้ ดูท่าในใจคงอยากจะทำตัวเป็นเจ้าสำนักผู้ยิ่งใหญ่แบบอูเฟยเยียนบ้างละสิ เย่เฉินถามต่อ แล้วปรมาจารย์กวางฮานคนนั้นช่วงนี้ได้กลับมาที่นี่บ้างไหม ไม่ครับ มัตสึชิตะกล่าว ตั้งแต่ท่านขึ้นฝั่งมุ่งหน้าไปที่สถานีวิจัยก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่เมื่อไม่กี่วันก่อน ท่านส่งคนมาขนเสบียงจากที่นี่ไปจำนวนหนึ่งครับ เย่เฉินคาดคั้นต่อ แกพอจะรู้ไหมว่าเขาต้องการจะทำอะไรในแอนตาร์กติกา ไม่ทราบแน่ชัดครับ มัตสึชิตะตอบ ผมรู้เพียงว่าตอนนี้ท่านปรมาจารย์สั่งให้รถลุยหิมะ หลายคัน และเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำ ออกไปใช้เรดาร์หยั่งลึกน้ำแข็งสแกนไปทั่วทวีปแอนตาร์กติกาครับ เรดาร์หยั่งลึกน้ำแข็ง มันเอาไว้ทำอะไร มัตสึชิตะอธิบาย มันเอาไว้สแกน โครงสร้างภายใต้ชั้นน้ำแข็งครับ ตรวจสอบได้ลึกถึง 2,000 ถึง 4,000 เมตร สามารถระบุภูมิประเทศและโครงสร้างลึกลับที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งได้ ใต้แผ่นน้ำแข็ง เย่เฉินขมวดคิ้วมุ่น การที่อาวุโสผู้นั้นสั่งให้คนญี่ปุ่น พวกนี้ค้นหาลึกลงไปใต้ชั้นน้ำแข็ง แสดงว่าเขาน่าจะไม่รู้ว่าเย่เฉินและหลินหวานเอ๋ออยู่ที่นี่ แต่ว่า ใต้แผ่นน้ำแข็งหนาเตอะของแอนตาร์กติกามีอะไรน่าค้นหาขนาดนั้น มันก่อตัวมานานหลายล้านปีแล้วนะ ต่อให้หาจนเจอก็ไม่น่าจะมีแม้แต่ฟอสซิลไดโนเสาร์ด้วยซ้ำ เขาถามมัตสึชิตะ แกรู้ไหมว่าพวกเขากำลังตามหาอะไรกันแน่ ไม่ทราบครับ มัตสึชิตะตอบ ผมรู้แค่ว่าตอนนี้พวกเขากระจายกำลังออกไปสำรวจทุกวัน น้ำมันที่วังเหมันร่อยหรอลงมาก พวกเขาจึงต้องขนน้ำมันดีเซลสำหรับเรือจากถังเก็บของพวกเราออกมาใช้ แต่ด้วยอัตราการผลาญน้ำมันขนาดนั้น อีกไม่นานน้ำมันบนเรือของเราก็จะถึงจุดวิกฤต อย่าว่าแต่จะอยู่รอดจนถึงหน้าร้อนที่ทะเลน้ำแข็งละลายเลยครับ เกรงว่าแค่จะผ่านพ้นฤดูหนาวนี้ไปก็ยังทำไม่ได้เลย เย่เฉินถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าไม่มีน้ำมันพวกแกทุกคนก็ต้องตายนะสิ ใช่ครับ มัตสึชิตะตอบอย่างราบเรียบ เพราะฤทธิ์การสะกดจิตทำให้เขาไม่รู้สึกกลัว ถ้าน้ำมันหมด เราจะแข็งตายภายในไม่เกิน2 วันครับ เย่เฉินแอบถอนหายใจในใจ อาวุโสผู้นี้ช่างเป็นเพชฌฆาตที่เห็นชีวิตคนเป็นผักปลาจริงๆ เพื่อเป้าหมายของตัวเอง เขาไม่สนความเป็นความตายของทาสรับใช้เหล่านี้เลย แม้แต่น้อยมิหนำซ้ำยังเร่งวันตายของคนเหล่านี้ให้เร็วขึ้นอีกด้วย นั่นยิ่งทำให้เย่เฉินสงสัยมากขึ้นไปอีก ว่าไอ้สิ่งที่คนคนนั้นกำลังงมหาอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งมันคืออะไรกันแน่